เดี๋ยวแบบสำหรับผมในหวานๆนะ
หวานหวานเพราะว่าบ้านเราในเมืองไทยเลยก็ตัวผู้นะถ้าเป็นตัวผู้นะ น่าจะมีไม่เกิน10ตัว
เหรอ
ครับ10ตัวในเมืองไทยฮะ
เดี๋ยวได้ดูแน่
เพราะว่าชั้นลูกยังไม่ถึงกัน
เฮ้ยเดี๋ยว ตัวนี้คืออะไร
เขาเรียก lutino opaline ฮะ
คือสีมันทำไมมันดูสวยแบบสีสองสีเท่านั้น มันทำยากไหม
ตาแดงฮะยากฮะ
albino ด้วยเหรอมันตาแดงด้วยเหรอ
ตามันจะแดงฮะ
อ๋อมันหายากหรือผลิตยากไหมตัวนี้
มันผลิตยากฮะเพราะว่ามันเป็นตาแดงนะส่วนมากเหมือนยีนมันด้อยมันตายมันก็เลยมีน้อย
แต่ผมบอกเลยว่านี่
แต่ก็ยังง่ายนะฮะ
สีสะดุดตามากเพราะว่าหัวมันจะแดงตัวก็จะเหลืองแล้วหางปลายก็จะแดง
ถูกครับ
โอ้อันนี้ถ้าตกราคา
มัน ถ้าเป็นตัวผู้ก็ตัวประมาณ 8-9 พัน
อืม
เป็นตัวเมียก็อยู่ประมาณ5-6 พัน 5-6 พันบาท
อื มอืมอืมอืม
อันนี้ราคาลูกนะฮะ
ราคา
ไม่ราคาพ่อแม่
ไม่ใช่ราคาพ่อแม่นะราคาลูกนะ
พ่อแม่ไม่ขาย
พ่อแม่ไม่มีขายอยู่แล้วนะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อาหารการดูแลถ้าผม
มัน
เอาไปเลี้ยงเฉยๆอย่างเงี้ยดูแลยังไง
ก็กินอาหาร13อย่างเนี่ยนะ
กินอาหาร13อย่าง
ก็ได้อาหาร13อย่างก็พอแล้วกระสอบหนึ่ง
อะไรบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหมัน
มันรวมอยู่ในกระสอบเอาง่ายๆซื้อมาสำเร็จรูป
รวมง่ายฮะ ตักใส่ให้กินได้เลยฮะ
ตักใส่ให้กินได้เลยนะฮะแล้วโรคมันล่ะโรคพวกโรคภัยไข้เจ็บมัน
โรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่ นกพวกนี้จะกลัวยุง
เพราะฉะนั้นเราต้องมีกย15อะไรอย่างนี้ป่ะ
กันยุงให้มันหน่อยฮะ
ฉีดหรือ
หมายความว่ามีมุ้งลวดให้มันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเช้ามาก็เปิด
อ๋อมีมุ้งไม่ต้องฉีดนะไม่งั้นฉีดมันก็ร่วง
ถูกครับ
นะฮะก็กันยุงหน่อยเพราะไอ้พวกนี้มันจะแพ้
แพ้ยุงมัน
มันแพ้ยุง
ชอบโดนกัดตาพวกนี้
โอ้โดนกัดตาซะด้วยไอ้นี่โอ้ไอ้ยุงนะฮะและไอ้นี่คืออะไรอะพี่
กระดองปลาหมึกครับ
กระดองปลาหมึกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นะฮะนกจะชอบนำมาแทะมันเป็นแคลเซียมตัวหนึ่งนะนกจะชอบกินฮะ
เหรอ กระดองปลาหมึก
กระดองปลาหมึก
พี่เอาผมถามนิดนึง1 ปีเนี่ยมันจะออกไข่ กี่เขาแล้ว
ถ้าโดยตามธรรมชาติก็
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งก็ประมาณ3หน
3 หนหนละ
ก็จะมีตั้งแต่3ฟอง4ฟอง5ฟอง6ฟอง
แข็งแรงหมด
ไม่หมดฮะ
ไม่หมดนะก็ต้องมีฝ่อมีไข่ฝ่อบ้าง
ต้องมีไข่เสียเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
นะครับพี่เมื่อกี้ผมเห็น
อ๋อ
<laughs> นี่คืออะไรฮะตรวจวัดอุณหภูมิหรืออะไรฮะ
วัดอุณหภูมิถูกต้องครับ
นี่คือเอามาทำอะไรฮะ
ก็คือที่คุณเห็นว่าผมมีเอาองศาความร้อนองศาของมันอยู่เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราก็เหมือน
เนี่ยองศา
เราไว้ดูเป็น อะไรอ่ะ
เป็นแบบว่าเช็คหน่อย
เป็นเช็คหน่อยแต่ถ้าเกิดเช็คจริงๆนี่ฮะ
เช็ค อย่างนี้
นี่ความร้อนต้องอยู่ที่33ถึง34ถ้าทุกกรงครับเนี่ยฮะจะอยู่ระดับนี้ทุกกรงฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันร้อนไปอย่าง40ฝ่านกไม่อยู่ไงมันร้อน
เดี๋ยวดู นกกลายเป็นนกย่าง
เป็นนกย่าง
อันนี้พี่ก็ต้องเช็คอยู่ตลอดเวลา
ไม่ฮะคือเราก็ดูควบคุมจากนี่
แต่ว่าก็ดูจากนี้
วัดจริงๆคือทุกกรงต้องอยู่ระดับ34 3ใช่ถูกต้อง
ความร้อนในนี้ใช่ไหมที่มันขึ้นมาอย่างนี้
มันขึ้น
ต้องเช็คไว้ก่อนไม่อย่างนั้นเปิดมา
นกย่าง
กลายเป็นนกย่าง5 ดาวไปแล้วแย่เชียว
ครับแต่ ที่จะลูกนกประมาณ20กว่าวันก็อยู่ประมาณนี้ฮะ
ไหนลูกนก20กว่าวัน
เนี่ยฮะเนี่ย
อุ้ยลูกนก20กว่าวันอ่ะดู
เนี่ยก็เนี่ยฮะ
20กว่าวันพี่ก็เช็คว่าอุณหภูมิมันจะประมาณ
ก็ประมาณนี้ฮะ34
34อะไรอย่างงี้
ครับไม่เกินนี้ฮะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนเกินฮะ เดี๋ยวร้อนเกินแล้วแม่ไม่ป้อนอาหาร
แม่ไม่ป้อนแม่ร้อนแม่ร้อน
ใช่แม่ร้อนยังไม่ป้อน
อ่ะเราไปดูที่พี่บอกว่าอยากจะให้ผมเห็นสไตล์ที่คิดว่ามันหวานหวานแบบผม นี่คืออะไรฮะ
เป็น pale opaline
อายุเท่าไหร่
ประมาณ40กว่าวันฮะครับ40 กว่าวัน
นี่คือถือว่าเป็นลูกนกไหม
เป็นลูกนกครับเป็นลูกนกฮะ
เป็นลูกนกที่พี่กำลัง
จะขาย
จะขายนี่คืออ่ะสมมติอย่างเงี้ย
ครับ
ราคายังไง
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวผู้ หมื่นอัพฮะ
หมื่นอัพแล้วตัวเมีย
ใช่ครับ ตัวเมียก็อยู่ประมาณ7-8 พันครับ
อ๋อเอาตัวผู้ดีกว่าส่วนใหญ่เขาซื้อไปเป็นผู้ผู้หรือผู้เมีย
ต้องซื้อผู้เมียครับ
ผู้เมียเพื่อที่จะ
ไปพัฒนา
ไปต่อยอดใช่ไหมบางคนไปต่อยอดได้ไม่พี่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยห้ามเพาะพันธุ์หรืออะไรอย่างนี้ป่ะ
ถูกต้อง ไม่ฮะไม่ฮะ
คือใครจะทำธุรกิจต่อเนื่องก็ทำได้
ก็ทำได้ฮะ
ทำไมตัวผู้ถึงแพงกว่าตัวเมีย
ตัวผู้เนี่ย เป็น opaline นะฮะมันจะถ่ายทอดเขาเรียกว่าถ่ายทอดทาง sex link
ถ่ายทอดยีนเข้าไป
ทาง sex link ก็คือ ตัวผู้เป็นหลัก
ก็คือต้องอาศัยผู้หลักไว้ก่อน
ผู้หลัก
แล้วเมียตามประมาณผู้หลักเมียตามปุ๊บมันจะได้มาเป็นแบบนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อ่ะ ครับ
แบบนี้นะฮะสวยสภาพอากาศพี่สภาพอากาศมีผลต่อการเลี้ยงไหม
ไม่เกิน38ถึง40เนี่ยไม่กลัวสบายฮะ
สบายเราต้องพรมน้ำพรมอะไรให้มันไหม
ถ้าเป็นห้องทั่วๆไปที่เขาเลี้ยงกันธรรมดาก็เปิดสปริงเกอร์ข้างบน
อ๋อ
ให้ความร้อนมันลดลง
ครับ โอ้โห
นกมันถึงจะได้ไม่หงุดหงิดฮะอันนี้ส่วนมากเป็นลูกนกหมดครับ
นี่ ผมบอกเลยคุณดูกรงนู้นอายุเท่าไหร่พี่
ประมาณ3 เดือนฮะ
3 เดือนคือถ้าเลี้ยงเป็นกรงแล้วมันเกาะอยู่อย่างเงี้ยผมว่าสวยมากนะมันไม่ตีกันใช่ไหม
ถ้านกเป็นคู่แล้วไม่ตีฮะ
แต่ถ้าพวกนี้
ไม่มีตีกันบ้างแต่ต้องกรงใหญ่ๆ
อ๋อแล้วผมถามเรื่องเพศหน่อยดิเราจะรู้คือเกิดมาปั๊บเรารู้เพศเลยไหมนก
ตรวจ DNA ครับ
พี่ตรวจพี่ไม่ต้อง
ไม่ไปฮะ
ดูจูนก
ไม่ฮะส่งไปตรวจฮะส่งไปตรวจที่แลบ
ไม่ ส่งไปพี่ส่งไปตรวจเลย
ครับ ถอนขนไป
อ๋อมันถอนขนไปแล้วก็ไปตรวจแลบแล้วก็ได้เลยทำไมพี่ไม่รอดูมันมีไหมดูเพศนก
จะ โทษฮะ ดูได้ครับ
แต่ต้องอายุ
ประมาณ3 เดือนขึ้นไปแล้วฮะ
โอ้เราไม่เราเดี๋ยวเราต้องแยกใช่ไหม
ถ้าเกิดคนซื้อในราคาที่สูงสูงอ่ะ หลักพันขึ้นไปหรือหลักหมื่นอย่างเงี้ยก็ต้องตรวจให้เขาว่าอันนี้ตัวผู้จริงตัวเมียจริงอย่างเงี้ย
แล้วอายุเท่าไหร่ถึงจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
love bird นี่ก็ประมาณ8 เดือนฮะ
8 เดือนปั๊บเรารู้สึกว่าสมมติผมซื้อพี่ไป
ฮะ
ปั๊บเฮ้ยเริ่ม8 เดือนเลยเฮ้ยซื้อมาเป็นคู่เฮ้ยมันผสมกันปุ๊บ
ได้แล้วฮะได้ลูกแล้ว
มันยากไหมสำหรับการที่สมมติผมมือใหม่ มัน featuring กันปุ๊บแล้วมันมีไข่ปั๊บ
ครับ
ผมต้องทำตัวยังไง
อ๋อไม่ต้องทำตัวไง
ไม่ต้องคือเฮ้ยผมจะต้องทำแบบเอากล่องอะไรมาไหมหรือเอาง่ายๆเอา
อ๋อต้องมีฮะ ต้องมีรังไข่ฮะ
ง่ายๆเอาต้องมีรังไข่
ครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดฮะ
แล้วยังไงต่อ
ก็เอาไปแฝนฮะ
แขวนไว้
แล้วก็เอาขี้เลื่อยหรือซังข้าวโพดฮะ ใส่เข้าไปฮะ
ครับมันมีสองแบบใช่ไหมที่แม่จะฟักแล้วก็หรือมันฟักตัวมันเอง
มันฟักเองฮะถ้าเกิดเราเลี้ยงกันตามชาวบ้านนะไม่ต้องทำแบบผมแล้วครับเพราะว่ายุ่งยาก
เดี๋ยวมันจะมาควักแล้วปุ๊บของมันเอง
ครับ
มันเป็นธรรมชาติของมันโอ้โหนี่เอ้ย พี่และนี่อะไร
เป็น opaline black nard ครับ
มันพี่
หัวดำฮะ
ถือว่า มันรู้สึกว้าวเหมือนกันนะ
มันจะดำเหมือนใส่หมวกกันน็อกครับ
ใช่มันเหมือนแบบจะไปซิ่งมอไซค์ยังไงก็ไม่รู้นี่ถือว่าหายากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับใส่หัวดำ
อ๋อ
หาไม่ยากแต่ทำให้สวยยากครับ
อ๋อมันแล้วแต่มาได้แต่จะสวยหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
พี่จะดูยังไงว่ามันสวย
ก็คือหัวมันจะครอบกลมเป็นหมวกกันน็อกเลยฮะ
เหมือนหมวกกันน็อกเลย
ถูกต้องครับอันนั้นถึงจะสวยครับ
เอ้ยพี่ดูบางตัวตามัน
อันนี้ตามีเหล่าเต้ง
ตาไม่
<laughs> ตาสองชั้น
เดี๋ยว นกมีตาเหล่าเต้งด้วย
<laughs> ปากครับ
มันเป็นยังไงพี่
เขาเรียกนกเป็นนกขอบตาครับ
นกขอบตาคือตาแล้วจะมีขอบดำอย่างเงี้ยเหรอ
ว่า มันจะมีขอบที่ดวงตาฮะอันนี้คือขอบตาเขาเรียกนกขอบตา
มันก็มีสองแบบมีทั้งมีเหล่าเต้งกับไม่มีเหล่าเต้ง
ครับ
นะครับ
มีขอบตาไม่มีขอบตา
ครับผม โอ้โหวันนี้เพิ่งเคยได้สัมผัส love bird แบบใกล้ๆนะฮะมีหลายแบบจริงๆความสนุกสนานคือการลุ้นว่ามันจะเป็นสีอะไรเวลาเราเลี้ยงเวลาสมมติว่ามีไข่อะไรออกมานะฮะและคราวนี้ เอางี้คนที่เลี้ยง love bird ควรจะนิสัยแบบบุคลิกหรือว่าเขาเรียกอะไรกิจกรรมเป็นแบบไหนถึงจะเลี้ยงนกพวกนี้ได้
ไม่ว่าจะเลี้ยงนกหรือว่าจะเลี้ยงสัตว์อะไรมันต้องมีใจก่อนนะใจมาเป็นระดับแรกเลยว่า
ครับ
ใจเราชอบมัน หรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบเราก็ไม่เลี้ยง
ถ้ารู้สึกรักแล้วอยากเลี้ยง love bird ทำไง
ก็ มีหลายฟาร์มนะไม่ใช่มีผมฟาร์มเดียวนะฮะก็มีกันหลายฟาร์ม
เป็นคนดีเลยไม่ยอมเชียร์ฟาร์มตัวเองอะเอาฟาร์มพี่ก่อนเดี๋ยวฟาร์มคนอื่นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเขาแล้วก็เดี๋ยวให้เชียร์ฟาร์มเขาอันนี้ถ้าสมมติ
ได้ครับ ติดต่อผมโดยตรงได้เลยครับ
ติดต่อก็คือตาม Facebook ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็หรือโทรมาคุย
ได้ครับปรึกษาได้ทุกอย่างฮะ
ก่อนเบอร์นี้ นะฮะโทรมาปรึกษาได้ใช่ไหมบางทีเลี้ยงอยู่เฮ้ยมันมีปัญหาโทรหาพี่ได้ไหม
ได้ครับจะซื้อหรือไม่ซื้อแค่ว่ากันเรื่อง ถูกต้องฮะ ได้ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้ในช่วงโควิดแบบนี้ สมมติมีคนอยากจะเข้ามาดูเข้ามาได้ไหมฮะ
ได้ครับก็อย่างที่ขึ้นมาครับต้องขึ้นทางนั้นนะครับ
ขึ้นทางนั้นใช่ไหมก็ขึ้นยากนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นมาให้มันสูงๆก็เลี้ยงนกกันเนอะเสียง
ไม่ได้ผ่านบ้าน ครับครับ
เสียงอะไรก็ต้องอยู่ข้างบนสุดนะฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าชอบก็โทรมาหาพี่โทรเขาคุยปรึกษาได้ครับเอาละครับขอบคุณพี่พงษ์มากครับนะฮะไม่มีชื่อฟาร์มเชื่อเฮียพงษ์อย่างเดียวนะครับ
ครับผมครับผมครับ อยู่ตลาดไทยครับ
อยู่ตลาดไทยด้วยแล้ววันนี้นะฮะถ้าใครชอบก็กด Subscribe ให้เราด้วยและ notification ด้วยครับวันนี้เพื่อนรักสัตว์เอ้ยไปแล้วจ้า